สวัสดีครับ <laughs> ฉันมาแล้ว วันนี้แหละ ที่ฉันจะกุดหัวแก จอมมันเฮ้ย ฮะ
เจ้านี่ปากดีจังเลยนะ
อืม
งั้นก็ย่อมได้เจ้ามารอันเดดผู้นี้จะเป็นผู้ปลิดชีพแกเอง
<laughs> เอาละเตรียมตัวรับมือนะ เฮ้ยยา
ทำไมมันตายง่ายอย่างนี้
สุดท้ายนะแกมันก็น่ากลัวแค่ชื่อ
คือมันจะตายให้ได้
ฮะเอ๊ะ
หากข้าตายง่ายๆข้าไม่ใช่จอมมารแล้วละสิ
อะอะไรกัน ทั้งทั้งที่ทั้งโดนเต็มๆแท้ๆเลยนะเฮ้ย
ดาบของเจ้านี่ก็คมดีนะ
ฮะ
แต่แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เพ่ง
เฮ้ยเฮ้ย บ้านะ ดาบของฉันเฮ้ย
แกนี่อ่อนกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ แต่ไม่แน่เนื้อของแกอาจจะอร่อยก็ได้นะ
เฮ้ย ปล่อยนะเฮ้ย
รู้หรือเปล่าล่ะเพราะอะไรลูกสมุนของข้าถึงเรียกแต่ซอมบี้ผีดิบล่ะ
จะไปรู้ได้ยังไงเล่าโถ่
นั่นก็เพราะว่า ข้าคือราชาซอมบี้ยังไงล่ะ งั้นขอดู เลือดของแกหน่อยก็แล้วกันนะ
ไป
อ้า อ้า เยี่ยมไปเลย สุดยอดไปเลยฮะ
แต่งต่อ ยังไงดีวะ
นั่นเด้
ไม่รู้จะแต่งต่อยังไงดีงั้นเดี๋ยวแค่นี้ละกันนะ บ๊ายบาย
ดีเลยกำลังง่วง